สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ห้วยชลังนะครับ อยู่ห้วยชลังเป็นสะพานข้าม ข้ามจากบ้านจังกระดานมาที่บ้านกระแมดนะครับ คุณผู้ชมดูน้ำนะครับ เยอะมากนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ ทางนี้ก็เข้าบ้านกระแมดนะครับ ทางนี้เข้าบ้านกระแมดนะครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับ ก็ไปบ้านจังกระดานได้นะครับ แล้วก็เข้าอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษเราได้นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศของสะพานนะครับ โอ้โห คุณผู้ชม อ่าบรรยากาศนี้ดีแล้วก็สวยมากนี่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวด้วยนะครับ วันนี้ มีนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวชมความงามของห้วยชลังนะครับอ่าเป็นยังไงครับ เป็นยังไงบรรยากาศดีไหมครับ วันนี้ ดีมากเลยแหละครับ นักท่องเที่ยวมาจากบ้านไหนครับเนี่ย อ๋อบ้านกระแมดผมบอกว่ามันอยู่บ้านกระแมดนะเดี๋ยวผมจะพามาดูฝั่งทางด้านนี้ ช่วงนี้อ่าช่วงที่ผมมานี่เป็นช่วงเย็นๆนะครับ เป็นช่วงเย็นๆนี่อากาศดีมากนะครับ มีเสียง อะไรนะครับ เสียงเสียงธรรมชาตินะครับ โอ้โห คุณผู้ชมถ้ามาถ้ามันยังไม่มืดนี่มันจะสวยกว่านี้มากเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วปลานี่เหมือนจะเยอะมากนะครับ นี่คือลำห้วยชลังนะครับ คุณผู้ชมครับลำห้วยชลัง อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถ้าไปทางนี้เนี่ยไปบ้านจังกระดานนะครับ อ่าอย่างที่บอกทางนี้ก็คือบ้านบ้านกระแมดครับคุณผู้ชม โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีแล้วก็งามแห้งนะครับ พี่น้องครับเบิ้งเอาครับ นี่ครับ บรรยากาศดีแล้วก็งามนะครับ พี่น้องเอาเบิ้งครับ นี่ครับคือลำห้วยชลังนะครับ พี่น้องครับลำห้วยชลัง บ้านกระแมด อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับโอ้งามครับมื้อนี้ มื้อนี้พาทุกท่านมาเบิงนี่ครับสะพาน ข้ามห้วยชลังนะครับบ้านกระแมดนะครับ พี่น้องครับสวยงามครับ ผมมาช่วงเย็นๆนะครับ บรรยากาศเย็นๆแบบนี้นี่โอ้โหคุณผู้ชม มาแล้วก็มานั่งคือเพิ่นนะครับมานั่งก็ได้บรรยากาศแล้วก็เอ่อเขาเอิ้นว่าจิบชิวๆลมพัดเย็นสบายนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศของ สะพานข้าม ห้วยชลังบ้านกระแมดอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ